สวัสดีค่ะ มาพบกันในช่องธาร กมลาอีกแล้วนะคะ คลิปนี้ยังเป็นเรื่องของพระสารีบุตรอยู่ใน อี พี สาม เรามารับฟังประวัติของท่านต่อกันเลยนะคะ สี่ ปราบยักษ์นันทกะ ช่วงเวลาหนึ่งพระบรมศาสดาประทับที่พระเวฬุวันมหาวิหารกรุงราชคฤห์ ส่วนพระธรรมเสนาบดีสารีบุตร และพระโมคคัลลานะเถระอัครสาวกทั้งสองจาริกไปยังณกะโบตกันทราวิหาร วิหารที่สร้างใกล้ซอกเขาซึ่งเป็นที่อยู่ของนกพิราบ ราตรีหนึ่งเป็นคืนเดือนเพ็ญ พระสารีบุตรนั่งสมาธิท่ามกลางแสงจันทร์ ขณะนั้นมียักษ์สองตนผ่านมาพบเข้า ยักษ์ตนหนึ่งเป็นยักษ์ที่คิดดีมีสัมมาทิฏฐิ เคารพเลื่อมใสในพระรัตนตรัย ส่วนอีกตนหนึ่ง ชื่อยักษ์นันทกะเห็นพระสารีบุตรแล้วนึกอยากจะตีศีรษะ แต่ยักษ์ผู้เป็นสหายพยายามห้ามปรามถึงสามครั้งว่า สหายอย่าทำร้ายสาวกของพระพุทธเจ้าเลย พระรูปนี้มีคุณธรรมสูงยิ่งนัก มีฤทธิ์และปัญญามาก ยักษ์นันทกะไม่เชื่อสหาย กระโดดไปใช้ไม้กระบองตีศีรษะพระสารีบุตรสุดแรงเกิด ซึ่งความแรงนี้สามารถทำให้ช้างสูงแปดศอกจมดินได้ หรือสามารถทำลายยอดภูเขาขนาดใหญ่พังทลายลงได้ แล้วจู่ๆเจ้ายักษ์หลงผิดคิดร้ายมีมิจฉาทิฏฐิก็ร้องลั่น โอ๊ยร้อนเหลือเกิน พอสิ้นเสียงร่างของมันก็จมลงในดิน เดินทางเข้าไปสู่ประตูมหานรกอเวจีต่อหน้าต่อตาเพื่อนยักษ์และพระสารีบุตร ฝ่ายพระโมคคัลลานะเถระด้วยทิพยจักษุจึงเห็นเหตุการณ์ตลอดรุ่งเช้าจึงเข้าไปเยี่ยม ปรากฏว่าพระสารีบุตรเจ็บศีรษะเพียงเล็กน้อยเท่านั้น จึงชื่นชมว่าเป็นผู้มีความมหัศจรรย์ พระสารีบุตรจึงกล่าวอย่างถ่อมตนกับพระโมคคัลลานะว่า ท่านโมคคัลลานะ ท่านเองมีฤทธิ์หาผู้ใดเสมอมิได้ เห็นแม้กระทั่งยักษ์ ส่วนผมหากมีปีศาจคลุกฝุ่นตรงหน้าก็ยังไม่อาจเห็นเลย ฝ่ายพระพุทธเจ้าด้วยพระโสตทิพย์และของพระองค์จึงทรงได้ยินการสนทนาของพระเถระทั้งสองโดยตลอด พระองค์ทรงเปล่งพุทธอุทานถึงเหตุการณ์นี้ว่า ผู้ใดมีจิตตั้งมั่น ไม่หวั่นไหวดุจภูเขา ไม่กำหนัดในอารมณ์อันชวนให้กำหนัด ไม่ขัดเคืองในอารมณ์อันชวนให้กำหนัดให้ขัดเคือง ผู้อบรมจิตได้อย่างนี้ความทุกข์จะมีได้อย่างไร ช่วงเวลาที่พระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่เมืองปาวา พระพุทธองค์รับสั่งให้พระสารีบุตรแสดงธรรมแก่หมู่ภิกษุสงฆ์ด้วยปัญญาที่มองการไกล พระสารีบุตรจึงเห็นว่าเป็นโอกาสเหมาะ จึงยกเรื่องตัวอย่างการทะเลาะวิวาทของพวกนิครนถ์หรือนักบวชนอกศาสนากลุ่มหนึ่ง เนื่องจากตีความคำสอนของอาจารย์ผู้ล่วงลับไปแล้วแตกต่างกัน แล้วกล่าวแก่พระสงฆ์ในที่ประชุมว่า ท่านทั้งหลาย ธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว เราควรช่วยกันจัดให้เป็นหมวดหมู่ไว้ตั้งแต่ตอนนี้ จะได้ไม่ทะเลาะเพราะตีความแตกต่างกัน ความบริสุทธิ์ของพระธรรมวินัยจะเป็นประโยชน์แก่ชนรุ่นหลัง แล้วพระสารีบุตรก็จำแนกหัวข้อธรรมออกเป็นหมวดใหญ่ๆ ได้สิบหมวด เพื่อความสะดวกแก่การจดจำและบรรยายธรรม นอกจากนี้ยังมีหมวดย่อยๆ เพื่อมิให้เกิดสับสนในการนำไปปฏิบัติ และป้องกันความสับสนแตกแยกในกาลต่อมา ของพุทธบริษัทสี่ได้แก่ ภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกา การใช้ปัญญาของพระสารีบุตรครั้งนี้คือแบบอย่างการทำสังคายนาหลังพุทธปรินิพพานนั่นเอง ห้า พระธรรมเสนานิพพาน ในช่วงปลายพุทธกาลขณะที่พระพุทธเจ้าประทับ ณ พระวิหารเชตวันเมืองสาวัตถี พระสารีบุตรถวายวัตรปฏิบัติ แด่พระพุทธเจ้าแล้วจึงกราบทูลลาไปที่พักของตนแล้วนั่งสมาธิจนจิตนิ่งถึงเข้าถึงสมาบัติหรือเข้าฌาน เมื่อออกจากฌานแล้วตรึกตรองความไม่แน่ใจว่า ประเพณีแต่โบราณ พระบรมศาสดาทรงนิพพานก่อนหรือพระอัครสาวกนิพพานก่อน ในที่สุดท่านก็แน่ใจว่า พระอัครสาวกนิพพานก่อน จากนั้นคิดตรีตรองถึงสังขาร แล้วทราบว่าเราจะมีอายุอยู่เพียงเจ็ดวันเท่านั้น เราควรไปนิพพานที่ไหนดี พระสารีบุตรนึกถึงพระราหุลว่า นิพพานที่ปัณฑุกัมพลศิลาอาสน์ที่ดาวดึงส์เทวโลก พระอัญญาโกณฑัญญะนิพพานที่สระฉัททันต์ป่าหิมพานต์ และแล้วพระสารีบุตรรำพึงถึงมารดาของตนว่า มารดาของเรานั้นเป็นมารดาของพระอรหันต์ถึงเจ็ดองค์ แต่ก็ยังไม่เลื่อมใสในพระรัตนตรัย มารดาเป็นคนถือตน ใจแข็งยิ่งนัก สงสัยเหลือเกินว่าเคยนึกถึงความสำคัญของการเป็นมารดาพระอรหันต์บ้างหรือไม่นะ ครั้นพิจารณานิสัยของมารดาตั้งแต่ต้นเป็นตนเป็นเด็กจนกระทั่งเติบโตอย่างถี่ถ้วน พระสารีบุตรแน่ใจว่า จริงแล้ว มารดาเรามีอุปนิสัยของอริยบุคคล สามารถบรรลุโสดาบันได้ ดังนั้นตัดจึงตัดสินใจไปนิพพานที่บ้าน เพื่อโปรดมารดาเป็นวาระสุดท้าย จากนั้นพระสารีบุตรสั่งพระจุนทะผู้เป็นน้องชาย ให้ไปแจ้งแก่ภิกษุผู้เป็นศิษย์ว่า ท่านจะไปเยี่ยมมารดาที่นาลันทา ขอให้เตรียมบริขารให้พร้อมเดินทางเพื่อเดินทางไปด้วยกัน จากนั้นพระสารีบุตรทำความสะอาดกุฏิเสร็จ แล้วก็เดินออกมายืนดูที่พักอาศัย พลางกล่าวว่า นี่เป็นครั้งสุดท้ายที่เราจะได้เห็นที่พักที่เราได้อาศัยมายาวนาน โอกาสเช่นนี้จะไม่มีอีกแล้ว เมื่อพระสงฆ์มาพร้อมกันแล้ว พระธรรมเสนาบดีสารีบุตร ก็พาไปเฝ้าพระบรมศาสดา เพื่อกราบทูลลา ข้าแต่ผู้มีพระภาค ชีวิตของข้าพระองค์เหลืออีกเจ็ดวันเท่านั้น จึงขอถวายบังคมลาไปปรินิพพาน ขอพระองค์ทรงพระกรุณาอนุญาตให้สละอายุสังขารในครั้งนี้ด้วยเถิดพระเจ้าข้า สารีบุตร เธอแต่พระผู้มีพระภาค ข้าพระองค์จะไปนิพพานณท้องที่ข้าพระองค์เกิด พระเจ้าข้า สารีบุตร เธอจงทำในสิ่งที่เธอเห็นสมควรเถิด โอกาสที่บรรดาภิกษุน้อยๆของเธอได้มีพี่ชายเหมือนเธอนั้นยากยิ่ง เธอจงแสดงธรรมแก่ภิกษุน้อยๆ เพื่อศิษย์ของเธอได้ประทับมันไว้ในความทรงจำยามระลึกถึงเธอ พระสารีบุตรเมื่อได้รับพุทธประทานโอกาสเช่นนั้นจึงแสดงปาฏิหาริย์โดยเหาะขึ้นไปบนอากาศสูงหนึ่งลำตาล แล้วกลับลงมาถวายบังคมพระบรมศาสดา ก่อนเหาะขึ้นไปแสดงพระธรรมแห่งแก่ภิกษุทั้งหลาย พระสารีบุตรกระทำการนี้สูงเจ็ดลำตาล ก่อนถวายบังคมลาพระพุทธเจ้าเป็นครั้งสุดท้าย แล้วคลานออกจากพระคันธกุฏิของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าทรงพระมหากรุณาธิคุณ เสด็จลุกมาส่งพระสารีบุตรถึงหน้าพระคันธกุฏิ พระธรรมเสนาบดี สารีบุตรเดินเวียนขวาทำประทักษิณสามรอบ แล้วก้มลงกราบที่ทิศพลางกราบทูลลาว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาค นานแสนนานจนนับเวลาไม่ได้ ที่ข้าพระพุทธเจ้าตั้งปณิธานว่า ขอได้พบพระองค์ และแล้ว ความพยายามของข้าพระพุทธเจ้าก็สมประสงค์ ตั้งแต่ได้เห็นพระองค์ครั้งปฐม บัดนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้ว ที่ข้าพระพุทธเจ้ามีโอกาสได้เห็นพระองค์ พระสารีบุตรกราบทูลเสร็จแล้ว ถวายบังคมแล้วเดินไปได้ระยะทางพอสมควร จึงก้มลงกราบที่พื้นพระสุธา บ่ายหน้าออกทางพระเชตวันมหาวิหาร พร้อมด้วยภิกษุบริวารห้าร้อยรูป ผ่านไปเจ็ดวัน พระสารีบุตรและบริวาร ก็ถึงนาลันทาอันเป็นบ้านเกิด ท่านหยุดพักใต้ร่มไม้ใกล้หมู่บ้าน เย็นวันนั้น อุปเรวัตตกุมารผู้เป็นหลานชาย เดินเที่ยวเล่นมานอกหมู่บ้าน เมื่อเห็นพระสารีบุตร ก็เข้าไปนมัสการพระสารีบุตร จึงสั่งหลานชายให้ไปบอกโยมแม่ให้ทราบว่า อีกสักพักท่านจะไปเยี่ยมแม่ที่บ้าน ให้จัดห้องที่เกิดไว้ให้ท่านด้วย ฝ่ายนางพรหมณี มารดาของพระสารีบุตรเมื่อได้รับข่าวดีจากหลานชาย ก็ดีใจ โพธิใจคิดไม่ได้ว่า ลูกชายเราบวชตั้งแต่หนุ่ม คงเบื่อแล้วจึงคิดมาสึกเอาตอนแก่ จากนั้นนางรีบจัดการให้คนรับใช้จัดห้องให้พระลูกชายพัก รวมทั้งห้องหับสำหรับพระสงฆ์ที่ติดตามมาด้วย เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว จึงให้อุปเรวัตตกุมารไปนิมนต์พระสารีบุตรพร้อมด้วยพระภิกษุสงฆ์เข้ามาในบ้าน หก เทศน์โปรดโยมแม่ ในราตรีนั้นพระเถระเกิดอาพาธอย่างแรงกล้า ถึงกับอาเจียนและถ่ายออกมาเป็นโลหิต แต่ก็อดกลั้นด้วยขันติธรรม แสดงธรรมโปรดมารดาพรรณนาพระพุทธคุณ พระธรรมคุณและพระสังฆคุณ ยังมารดาให้ดำรงอยู่ในพระในโสดาปัตติผล เป็นพระอริยบุคคลในพระพุทธศาสนาได้ชื่อว่า กระทำปฏิการะสนองคุณมารดา ดังที่ตั้งใจมาปิดประตูนรก เปิดประตูสวรรค์ให้แก่มารดาได้สำเร็จ ลำดับนั้นพระเถระบอกให้โยมมารดาออกไปข้างนอกแล้วถาม พระจุนทะน้องชายว่า ขณะนี้เวลาล่วงราตรีสู่ยามใดแล้ว พระจุนทะน้องชายตอบว่า ใกล้รุ่งสว่างแล้ว จึงสั่งให้ไปบอกแก่ภิกษุทั้งหลายให้มาประชุมพร้อมกัน เมื่อทุกท่านมาพร้อมแล้ว ขอให้พระจุนทะช่วยพยุงกายลุกขึ้นนั่งแล้วกล่าวว่า ดูก่อนอาวุโส ท่านทั้งหลายติดตามข้าพเจ้ามาเป็นเวลา สี่สิบสี่ พรรษาแล้ว กายกรรมและวจีกรรมอันใดที่ท่านทั้งหลายมิชอบใจ หากจะพึงมี ขอท่านทั้งหลายจงอด จงงดอดโทษกรรมอันนั้นแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด ภิกษุทั้งหลายผู้เป็นศิษย์ตอบพระเถระว่า ข้าแต่พระผู้มีผู้เป็นเจ้า ข้าพเจ้าทั้งหลายติดตามท่านดุจเงาตามตัวมาตลอดกาลประมาณเท่านี้ กรรมอันใดของของท่านที่มิชอบใจแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายนั้นไม่มีเลย แต่หากว่าข้าพเจ้าทั้งหลายมีความประมาทพลาดพลั้งในสิ่งใดสิ่งหนึ่งต่อพระผู้เป็นเจ้าแล้ว ขอท่านจงงดอดโทษนุโทสานุโทษนั้นแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วยเถิด เมื่อแสงเงินแสงทองอันเป็นสัญญาณแห่งรุ่งอรุณปรากฏขึ้น พระธรรมเสนาสารีบุตรก็ดับขันธ์ปรินิพพานในวันปุรณมีขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองเพ็ญเดือนสิบสอง ครั้นเมื่อสว่างดีแล้วพระจุนทะพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์และหมู่ญาติ ประกอบพิธีคารวะศพพระเถระแล้วนำก่อนทำพิธีฌาปนกิจ เมื่อเพลิงดับแล้วพระจุนทะได้นำอัฐิธาตุบริขารคือบาตรและจีวรของพระสารีบุตรไปถวายแด่พระพุทธองค์ ซึ่งก็รับสั่งให้สร้างเจดีย์บรรจุอัฐิพระเถระที่ซุ้มประตูแห่งพระเชตวันมหาวิหารนั้น จบแล้วค่ะ คลิปหน้าเป็นประวัติของพระโมคคัลลานะ รอติดตามกันใน อี พี สี่ นะคะ ส่วน อี พี นี้ สวัสดีค่ะ